เปิดผ้าอบ โอ้ย เป็นตาแซ่บค่ะ เนื้อปลาบู่เนาะพี่น้อง มันบ่เละ มันเป็นเนื้อแน่นๆ เอาผักลงไปบัดนี้ กินผักหลายๆ มันสิได้ถ่ายง่าย น้องใส นี่ผักขจร ดอกขจร แซ่บแท้เด้อ มาพี่น้อง บัดนี้ เมนูปลาอีกล่ะ ปลาหยังล่ะ ปลาบู่เนาะพี่น้อง คั่วเรียบร้อยเด้ออันนี้ เอามาแต่ใดล่ะ สิไหวเนาะ <laughs> ซื้อนำเพิ่น บ่ค่อยเห็นดูเนาะ ปลาบู่มันหากินยาก แล้วก็เห็นเพิ่นมาขายแล้ว อันนี้เพิ่นว่าเอือบเรียบร้อย แต่ว่าสาวเพียวก็ย้านมันจางเนาะ สิเอือบอีก <laughs> ก็ใส่หัวไชไคก็ใส่น้อยเด้อ ย้านมันคาว สาวเพียวก็เลยต้องสิตำหัวไชไคกับหอมแดง มะเขือเทศใส่อีกเนาะ มึงดูผักข้อย หลายแท้หลายว่ะ ผักนึ่งใส่ปลาเนาะ อันนี้ดอกขจรเด้อพี่น้อง ไผรู้จักดอกขจรหรือดอกสลิด หอมหอม มาปักใส่ผม <laughs> ดอกสลิดหายาก อันนี้กะบ่ค่อยเห็น โดนๆ เห็นเทื่อหนึ่ง คนก็บ่ค่อยรู้จักกินปานใด คนอันบ้านเฮานะ แล้วก็ส่วนน้อยสิมีคนรู้จักกิน ก็เลยเอามานึ่งใส่ปลาพอดี มาสิตำอันเครื่องใส่ปลาบู่อีกก่อน <laughs> เอือบแล้วเอือบอีก <laughs> ย้านมันจางเวลาไปนึ่งหั้นนะ เครื่องแน่นๆ เลย มันจั่งหอม เวลานึ่งปลาเนาะ สาวเพียวมักอันตำมะเผ็ดใส่นำ มันจั่งบ่คาวสำหรับสาวเพียวเนาะ เวลาเฮ็ดอันเมนูปลาเนี่ย ย้านคาวแท้เด้อพี่น้อง สาวเพียวนะ เป็นคนที่แบบย้าน ถ้าว่าอันที่ว่าสาวเพียวบ่กินปลาใหญ่อะนะ บ่แม่นบ่กินปลาใหญ่ บ่ค่อยมักกินปลาใหญ่นะ ย้านมันคาว สาเหตุนะ ก็เลยบ่ค่อยมักปานใด <laughs> เพราะว่าปลาใหญ่ส่วนหลายมันจะคาวแม่นบ่ กับพวกปลาหนัง ปลาอันบ่ค่อยมีเกล็ดนี่ มันจะมีความคาวหลายกว่าปลามีเกล็ด ก็เลยแบบว่าเห็นปลาใหญ่อะบ่ค่อยมักปานใด กินได้อยู่แต่ว่าก็ย้านคาว <laughs> ที่จะว่าแบบว่าสาวเพียวว่ามักอันปลาบ่ใหญ่ปานใดนะ มักแบบไซส์กลางๆ เนาะ ถ้ามันใหญ่หลายกะ เวลาเอามาเฮ็ดกินนะ ส่วนหลายมันจะคาวเด้ เฮ็ดดีปานใดก็คือว่าความรู้สึกเนาะ <laughs> แอนตี้ มา <laughs> เขาเจ้าว่าเอือบแล้วได้ อีนางหมักแล้วได้ว่าซั่น แต่ว่าข้อยก็บ่มั่นใจ ย้านมันจาง เขาเจ้าเอือบนะ ส่วนหลายนะ มาตื่มอีกจักหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าไปนึ่งน้ำนัวพัดย้อยออกเบิด ก็เลยต้องปรุงให้มันแบบนั่นแหน่ ใส่แป้งนัวกับเกลือนี่ล่ะ เอา บ่สะใจอีเจ้ย อันมีไข่เด้พี่น้อง ปลาบู่นะ นี่ๆๆ ให้เบิ่งไข่ ไข่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ไข่น้อยแท้ปลาบู่ เอาผักอีตู่ใส่เลยเด้อ จั่งหอม นี่เฮาสิเด็ดผักอันนางตู่ใส่เลยเนาะ จั่งหอม ผักข้อยก็หลายๆ อันนี้เอาผักอันนางตู่ยัดใส่ท้องพุ้น <laughs> ให้มันหอมพี่น้อง สาวเพียวมักจั่งซี้ล่ะ อันปลาบู่นี่เนื้อเพิ่นจะแน่นเนาะ นึ่งปานใด <laughs> เนื้อก็ยังแน่น บ่เละ เอาเข้าไป ใส่หลายๆ โลด จั่งหอม มาบัดนี้ เอาลงไป ก็สิเอาลงทั้งกะละมังนั่นก็สิว่าหมกหม้ออีกแล้วเนาะ <laughs> พู้นน่ะ สามโต โตบักใหญ่เลย เครื่อง จุกๆ ได้เครื่อง พี่น้อง สาวเพียวสิตำแจ่วมะเขือเทศหมากเล่นนำเด้อ อันนี้เตาบ่ว่างแม่นบ่ สินึ่งเอา <laughs> นึ่งมาตำแจ่วโลด เก็บจากสวนเด้อนี่นะ มะเขือลงนึ่ง ปิดไฟ เนาะ จี่มะเผ็ดเนาะ อันนี้ละ โบราณนี่ละ ง่ายๆ เพราะว่าเตาเดียวเนาะ มันบ่ว่าง เฮาก็ <laughs> จี่แบบนี้แหละ พี่น้อง หมากเล่นได้ละ โอ้ย เดี๋ยวเละละ มันก็สิตำแจ่วนี่ อันนี้ก็สิได้เอาผักลง จักหน่อยก่อนเนาะ ลงไวหลายก็เละผักเนาะ แจ่วหมากเล่นนะ แบบที่บ่ปิ้งนี่มันสิหอมสิแซ่บคือบ่ปิ้ง คือเฮาปิ้งอยู่บ่ <laughs> เขียวคักแท้ เขียวงามบักหอม สาวเพียวใส่พริกดิบเนาะ พริกเขียว มันเลยเขียว ถ้าใส่พริกป่นมันก็จะแดงงาม <laughs> พริกป่นเบิดเลย อ่ะ ใส่ปลาแดกมัน โอ้ย เห็นแจ่วก็หิวข้าว แจ่วมะเขือเล่น แต่เป็นสีเขียว <laughs> ใส่เผ็ดเขียวเลยเขียว เปิดผ้าอบ โอ้ย เป็นตาแซ่บค่ะ เนื้อปลาบู่เนาะพี่น้อง มันบ่เละ มันเป็นเนื้อแน่นๆ เอาผักลงไปบัดนี้ กินผักหลายๆ มันสิได้ถ่ายง่าย น้องสาว นี่ผักขจร ดอกขจร แซ่บแท้เด้อ ออกหวานๆ หอมๆ เดี๋ยวนึ่งบ่โดนเด้อผักพวกนี้ แป๊บเดียวเพิ่นยุบแล้วก็ได้ละ อ้าว ปิดฝาไว้สักครู่ 1 นาที ได้แหละ นึ่งດົນแท้วะ โอ้ ພຸ້ນນະ ผักขຽວຍົງໆ <laughs> ปลาไปไสละ มีแต่ผัก นี่แหละ นึ่งปลาเนาะ ก็ต้องมีผักหลายๆ เอาผักออกก่อน เอามะเขือทางนี้ พี่น้อง แล้วเลย นึ่งปลาบู่ นึ่งผัก ตำแจ่วหมากเล่น มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เมนูนี้ เมนูเทวดาเนาะ สุกด้วยไอน้ำ บางคนก็สิงง เอ้า <laughs> มาแต่ไส เทวดาส่งมาแต่เทิงฟ้า เห็นบ่ <laughs> กินแก้มมัน ปลาบู่ แก้มใหญ่เนาะ เนื้อแน่น อันนี้แหละ ปลาบู่นี่แหละ แต่ก่อนเนาะ สาวเพียวเอามานึ่ง นึ่งแล้วเนื้อมันเป็นแบบนี้แหละ สาวเพียวว่ามันบ่สุก นึ่งโดนปานใดก็เป็นแนวนี้ โดนมา <laughs> สาวเพียวว่า มันบ่สุกบ่ แต่ก่อนเนาะ เพิ่งเคยกิน นึ่งเท่าใดก็คือบ่สุกปลานี่ว่าซั่น ที่แท้เนื้อมันเป็นอย่างนี้ เนื้อเพิ่นจะแบบแน่นๆ แบบนี้นะ เนื้อบ่คือปลาแนวอื่นเนาะ เนื้อขาวงามคัก แจ่วแซ่บๆ แจ่วหมากเล่น บ่แต่แจ่วกิน ทั้งแจ่วบอง ทั้งแจ่วอิหยัง แจ่วบอง ดอกสลิด ดอกขจร หอม หอมเย็นๆ แน่แหละ เอ้า แมวกับปลาเนาะพี่น้อง เอามากินนำกันทุกผู้ทุกคนเลย ฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ มาเด้อ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี